อ่าตัวพี่น้องผัดเขียวหวานเด้อบัดนี้เด้อ สูตรแม่ใหญ่เตี้ยพี่น้อง สูตรแม่ใหญ่เตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะเขือลงไปเลยพี่น้องมานี่
นี่บอกเขาเป็น
รู้จัก
YouTube เขาก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เติมน้ำลงไปพี่น้องผัดให้มะเขือมันสุกก่อน ผัดไปเรื่อยๆพี่น้องให้เครื่องแกงมันหอม ใส่มะแขงลงไปพี่น้องมะแขง ใส่มะแขงน้อยลงไป
นักสู้แล้วมันเห็น
ปรุงเครื่องไว้พี่น้อง ใส่เครื่องมันแซ่บๆพี่น้องไปนี่ จับนะก็บ่จับมัน
โอเคนะ ไม่ได้ใน YouTube